รีวิวครับผมส่งงานนะฮะ โตโยต้ายาริสนะครับผม 1.2 คันนี้เดิมๆท่อใบเดียวนะครับผมมีกล่อง balance ไฟ1ใบ ASW balance นะฮะแล้วก็มีคันเร่ไฟฟ้า ลงล้อสตัด ตามสไตล์ตาม step นะครับ มีท่อ1ใบนะฮะ มีคันเร่งไฟฟ้ามาอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ remap เสร็จใช้งานนะครับ ตามต้นแบบฉบับของทางร้าน คันเร่งไวๆนะฮะ พอๆนะฮะ เดิมๆท่อใบเดียวก็แรงได้นะครับผม ประมาณนี้ จัดให้แรงครับสนใจรีแมปสอบถามได้ครับผม 0928237536 ช่างวัดครับสวัสดีครับ